มาดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้เขาบอกว่าอ่านอุณหภูมิของเหลวโดยใช้เทอร์โมมิเตอร์สองอัน อันหนึ่งครับสเกลเป็นเซลเซียส อีกอันหนึ่งเป็นฟาเรนไฮต์ ถ้าของเหลวมีอุณหภูมิเปลี่ยนไป ห้า องศาเซลเซียส จะมีอุณหภูมิเปลี่ยนไปกี่องศาฟาเรนไฮต์อ่าก็อ่าข้อนี้เป็นความเป็นความรู้ด้านการเปลี่ยนหน่วยนิดนึงนะครับอ่าพี่จะแทรกความรู้การเปลี่ยนการเปลี่ยนหน่วยองศา การเปลี่ยนหน่วยองศาเนี่ยน้องจำหลักง่ายๆไว้ครับว่ามันมาจากบัญญัติไตรยางศ์แหละ แต่ว่าพี่ขี้เกียจพิสูจน์ให้ดูแล้วอ่ะเดี๋ยวจำเอาไปใช้เลยแล้วกัน เพราะสูตรเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสูตรที่จำยากอะไร โอเคป่ะอ่าสูตรของเราคือ องศาใดๆเนี่ยครับ ถ้าให้ถ้าพี่ให้ x เนี่ยเป็นองศาใดๆนะ x ลบ freeze point ส่วนด้วยจำนวนช่องอ่าโอเคป่ะ เท่ากับ c ส่วนด้วยหนึ่งร้อยเท่ากับ f ลบสามสิบสองส่วนด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับ r ลบศูนย์ก็คือ r ครับส่วนด้วยแปดสิบอ่าก็คือการเปลี่ยนอุณหภูมิครับ การเปลี่ยนหน่วยองศา สูตรก็คือเขากำหนดองศามาเท่าไหร่อ่ะลบ freeze point ของมันซะ แล้วก็ส่วนเราก็หารด้วยจำนวนช่องของมัน ก็จะกลายเป็นอุณหภูมิ เช่น องศาเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์ตัวเนี้ยอ่าเดี๋ยวเทียบให้ดู เช่น ห้าสิบ องศา เช่นเอ่อห้าสิบ องศาเซลเซียสครับ เป็นกี่องศาฟาเรนไฮต์อ่าก็แทนครับ C เป็น ห้าสิบ ก่อน ก็ ห้าสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย จับมันเท่ากับ F ลบสามสิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ แทน C ครับด้วย ห้าสิบ ไปเลย ห้าสิบ ก็ตัดได้ สอง ใช่ป่ะ สอง ตัดได้ เก้าสิบ F ก็เท่ากับ เก้าสิบ บวก สามสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ใช่ไหมครับ ก็ตอบเลย ได้แค่นี้แหละ โอเคไหมอ่า หรือว่าถ้าเปลี่ยนเป็นโรเมอร์ก็เทียบเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนฟาเรนไฮต์เป็นโรเมอร์ อ่า ถ้าโจทย์เขากำหนดว่าเขาทำเทอร์โมมิเตอร์เองจำนวนช่องเป็นเป็นสองร้อยช่อง ก็แทนจำนวนช่องเนี่ยครับเป็นสองร้อยและเขาบอกว่า freeze point หรือจุดหลอมเหลวหรือจุดเยือกแข็งเนี่ยของน้ำเนี่ยครับเป็น เป็น สี่สิบ แล้วกัน อ่ะ ก็แทน freeze point เนี่ยเป็น สี่สิบ ซะ ก็ได้แล้ว อ่ะ นี่คือการเปลี่ยนหน่วยองศานั่นเอง อ่ะ มาดูโจทย์ข้อนี้ครับ ข้อนี้เขาบอกว่า ถ้าอุณหภูมิเนี่ย ถ้าอุณหภูมิสเกลเซลเซียสเนี่ย เปลี่ยนไป ห้า องศา ฟาเรนไฮต์จะเปลี่ยนไปกี่องศาฟาเรนไฮต์ล่ะ อ่ะ สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเลยใช่ไหมครับ คือสเกลของเซลเซียสเนี่ย มี หนึ่งร้อย ช่อง แต่องศาฟาเรนไฮต์เนี่ยครับ มี หนึ่งร้อยแปดสิบ ช่อง คือจุดเยือกแข็งของน้ำครับ เป็น สามสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ และจุดเดือดของน้ำเป็น สองร้อยสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ ดังนั้นฟาเรนไฮต์เนี่ยมี สองร้อยสิบสอง ลบ สามสิบสอง หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ช่อง ก็ข้อนี้ไม่ยากอะไรเลยครับ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ เทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาก็ได้ อ่ะ ก็คือ เปลี่ยนไป ห้า องศาเซลเซียสเนี่ย คือ หนึ่งร้อย ช่องเนี่ยครับ เปลี่ยน ห้า องศา แสดงว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ช่องเนี่ย เปลี่ยน ห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ป่ะ อ่ะ ได้ เก้า ช่อง แสดงว่าจะมีอุณหภูมิเปลี่ยนไปกี่องศาฟาเรนไฮต์ ก็เปลี่ยนไปเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนไป เก้า องศาฟาเรนไฮต์นั่นเอง ก็คือคำตอบ โอเคไหม ข้อนี้ อ่า ไม่มีอะไรยากเลยครับ ข้อนี้เป็นแค่การเทียบบัญญัติไตรยางศ์จำนวนช่อง ถ้าเราเข้าใจก็ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าถ้าโจทย์ซนครับ โจทย์ซนเขาบอกว่าจะมีอุณหภูมิเปลี่ยนไปกี่เคลวินล่ะ อ่า ก็ง่ายๆเลยใช่ป่ะ ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนไป ห้า องศาเซลเซียส ถ้าโจทย์เขาถามเป็นเคลวิน ก็ต้องเปลี่ยนไป ห้า เคลวินด้วยใช่ป่ะ ถ้า ถ้าจะถามเป็นโรเมอร์ล่ะ โรเมอร์ครับ โรเมอร์มี โรเมอร์ครับ มี แปดสิบ ช่อง แสดงว่าถ้า หนึ่งร้อย ช่องเนี่ยครับ เปลี่ยนไป ห้า องศา แปดสิบ ช่องก็เปลี่ยนไป ห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย แปดสิบ เท่ากับ สี่ องศาโรเมอร์ โอเคป่ะ ก็ตอบ สี่ องศาโรเมอร์ไปเลย อ่า ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ข้อนี้ อ่า ก็เดี๋ยวทำข้อต่อไปดูครับ